สวัสดีค่ะนะคะผู้ปกครองทุกท่านและก็เด็กๆห้องมะละกอทุกคนเลยค่ะ ค่ะ เมื่อวานนะคะคุณครูได้แนะนำเกี่ยวกับของใช้ส่วนตัวของเด็กๆไปแล้วนะคะเด็กๆก็ทราบแล้วนะคะว่าของใช้ส่วนตัวของเด็กๆนั้นมีอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้ คุณครูมีคำคล้องจองนะคะซึ่งเกี่ยวกับของใช้ส่วนตัวนะคะที่จะ มาให้เด็กๆพูดนะคะพูดเพื่อได้ปฏิบัติตามนะคะของใช้ส่วนตัวคำคล้องจองมีว่าอย่างไรนะคะ เด็กๆมาพูดตามคุณครูเลยนะคะเราพูด ไปพร้อมๆกันหรือว่า ตามคุณครูทีละวรรคก่อนดีกว่านะคะเด็กๆเรามาดูกันเลยค่ะคำคล้องจองมีว่าอย่างไรนะคะ คำคล้องจอง ของใช้ประจำตัวนะคะของใช้ประจำตัวอ่า เด็กๆมาพูดตามคุณครูทีละวรรคเลยนะคะ พร้อมไหมคะเด็กๆอ่าพร้อมแล้วนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ของใช้ของหนู ทันไหมคะ อีกรอบหนึ่งนะคะของใช้ของหนู ทันนะคะต่อไปค่ะ ต้องดูให้ดี อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องดูให้ดี ต่อไปนะคะเก็บไว้เป็นที่ อีกครั้งหนึ่งนะคะเก็บไว้เป็นที่ อย่าให้ปะปน อย่าให้ปะปนทันไหมคะ ทันนะคะต่อไปค่ะแก้วน้ำแปรงฟันครั้งหนึ่งนะคะ แก้วน้ำแปรงฟัน อย่าให้สับสน อย่าให้สับสน วางไว้ชั้นบน ครั้งหนึ่งนะคะ วางไว้ชั้นบน เก็บไว้ให้ดี เก็บไว้ให้ดี ทันไหมคะเด็กๆอ่า อีกครั้งหนึ่งนะคะเรามาพูดพร้อมกันเลยนะคะ ของใช้ของหนู ต้องดูให้ดี เก็บไว้เป็นที่ อย่าให้ปะปน แก้วน้ำแปรงฟัน อย่าให้สับสน วางไว้ชั้นบน เก็บไว้ให้ดี เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆนี่คือคำคล้องจองของใช้ประจำตัวของเด็กๆเหมือนที่คุณครูเคย แนะนำเด็กๆไปเมื่อวานนะคะ ที่ว่าของใช้ของตัวเองนะคะเราไม่ให้ปะปนกับของเพื่อนๆนะคะเหมือนกับคำคล้องจองนี้เลย แล้วก็ ให้สังเกตสัญลักษณ์เขาบอกว่าเก็บไว้ให้เป็นที่คำว่าเก็บไว้ให้เป็นที่ก็คือสัญลักษณ์ของเด็กๆนั่นเองเพราะคุณครูจะมีสัญลักษณ์ของเด็กๆทุกอย่างเหมือนที่คุณครูแนะนำไปเมื่อวานนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมทำตามคำคล้องจองนี้นะคะ อ่าเรามาพูดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะพร้อมกันเลยค่ะ ของใช้ของหนู ต้องดูให้ดี เก็บไว้เป็นที่ อย่าให้ปะปน อะไรเอ่ยคะเด็กๆเด็กๆเคยเห็นแล้วนะคะแก้วน้ำใช่ไหมคะ ค่ะ เราพูดประโยคต่อไปเลยค่ะแก้วน้ำแปรงฟัน อย่าให้สับสน วางไว้ชั้นบน เก็บไว้ให้ดี นะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไปแค่นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ